สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับคลิปนี้ชวนทุกคน คุยคาดการณ์นะครับวิเคราะห์ว่าศูนย์หน้าของแมนยูหรือเกมรุกใช้คำว่าเกมรุกก็แล้วกันนะครับด้านหน้า3คนใน front three จะออกมาแบบไหนครับ แต่ที่สำคัญคือมันไม่เหมือนเดิมแน่ๆครับเพราะว่า โดยระบบการยืน คนละแบบกับ 4-2-3-1 ของแมนยูก่อนหน้านี้ครับ 4-3-3 ทานโทษฮะ3-4-3 หรือว่า 3-4-2-1 ด้านหน้า3คนที่อาจจะเป็นยืนขึงเป็นหน้า3หรือว่าอาจจะเป็นยืน2แล้วก็1เนี่ย โฉมหน้าของเกมรุกจะออกมาเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าจนถึงตอนนี้นะครับในช่วงการเบรกโปรแกรม FIFA Day เนี่ยต้องบอกว่าหลายสื่อนะครับก็มีการทำบทวิเคราะห์ออกมาเหมือนกันว่าเอ้ยด้านหน้า3คนมันออกมาได้หลายสูตรนะครับรวมถึงสูตรของการปลุกมาคัส แรชฟอร์ดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านั่นหมายความว่าถ้าเล่นแบบนี้ลาสมุสฮอยลุนอาจจะต้องกระเด็นไปเป็นตัวสำรองส่วนเซิร์กซี่ก็อาจจะต้องถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมก็เป็นไปได้นะครับเพราะถ้าให้ดูตรงนี้ดูจากสิ่งที่อโมริมทำตอนอยู่ลิสบอนเนี่ยเซิร์กซี่แทบ ไม่ใช่สไตล์ของอโมริมเลยนะครับ ความปราดเปรียวความกระฉับกระเฉงความว่องไว อาจจะไม่เหมาะกับระบบของอโมริม ดูเหมือนว่า กองหน้าสไตล์นี้อาจถูกปล่อยออกก็ได้นะครับแล้วก็เหลือฮอยลุนแล้วก็โยกเอามาคัสแรชฟอร์ดมาเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าซึ่งสูตรนี้ถือว่าน่าสนใจน่าสนใจแบบไหนเดี๋ยวผมจะเล่าสู่กันฟังนะครับเทียบกับของเดิมตอนที่อโมริมทำตอนที่เขาทำสปอร์ติ้งเนาะนะครับแล้วก็เทียบกันแบบสไตล์ต่อสไตล์แล้วก็วิธีต่อวิธีนะครับว่าอโมริมก็ทำแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวจำลองแล้วก็เล่าสู่กันฟังแล้วเราก็มโนภาพกันตามต่อเนาะนะครับแล้วก็คลิปนี้ผมจะอัปเดตไทม์ไลน์นะครับในการคุมทีมของอโมริมนะครับมีออกมาและคลอดออกมาแล้วนะครับว่าเขาจะได้เริ่มต้นคุมทีมเนี่ย คุมซ้อมเนี่ยตอนไหนทีมงานสตาฟประกาศแบบไหนอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช anel ของ Fluke Fam ครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเรื่องของ เกมรุกของแมนยูในยุคของรูเบน อาโมริมนะครับ 3-4-3 หรือว่า 3-4-2-1 เนี่ยมันออกมาเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาสปอร์ติ้งเป็นตัวตั้งนะครับภาพใหญ่ของสปอร์ติ้งในซีซั่นนี้ ก็คือการใช้ต่อเยเกรสนะครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับทางซ้ายเนี่ยจะเป็นโปเต้นะครับหรือว่าเปโดรกอนโซเวสนะครับเป็นตัวที่เล่นฝั่งซ้ายแล้วก็ถนัดขวาหมายเลข8นะฮะตัวเบอร์8แล้วก็ทางขวาเนี่ยเป็นตรินเกานะครับหลายท่านน่าจะรู้จักตรินเกาอยู่แล้วนะครับตรินเกาเนี่ยจะเป็นพวกเล่นเท้าซ้ายนะครับแล้วก็เล่นฝั่งขวานะครับเราจำลองภาพง่ายๆครับมีศูนย์หน้า1คนนะครับสไตล์แบบโยเกรสเนี่ยรูปร่างศูนย์ใหญ่ ไปกับบอลได้ดีนะครับมีความปราดเปรียวว่องไวแข็งแรงนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมีความคล่องตัวนะครับของเปโดรกอนซาเวสหรือว่า โปเต้เนี่ยนะครับแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตรินเกานะครับก็จะเป็นพวกสายครอบครองบอลนะครับ แล้วก็ออกบอลได้ดี killer pass ได้นะครับยิงได้นะครับตัดในทั้งคู่เราจะเห็นว่ามีความตัดในเข้ามาเหมือนกันทั้งสองฝั่งฝั่งซ้ายใช้คนเท้าขวาเล่นฝั่งขวาใช้คนเท้าซ้ายเล่นนะฮะ คราวนี้ถ้าเรามาถอดแบบจากตรงนั้นของ Sporting ต้องบอกว่าสื่อต่างประเทศเองเขาก็ มีสูตรออกมาหลายสูตรเลยครับแล้วก็มีคนจัดระบบออกมาว่าเอ้ยศูนย์หน้าของแมนยูจะเป็นอย่างไรนะครับ คราวนี้ถ้าเราจัดแบบนี้คือต้องมองว่า ระบบของอโมริมเนี่ยสามารถยืนได้ทั้ง 3-4-3 แบบเต็มๆถ้า 3-4-3 เต็มๆก็คือเป็นปีก2ฝั่งก็คือเป็นโปเต้กับเป็นกอนซาเวสนี่แหละนะครับ หรือ 3-4-2-1 นะครับก็จะไม่ได้เป็นปีกจ๋าๆซะทีเดียวนะครับก็จะไม่ได้เล่นในเชิงปีกจ๋าๆแต่ว่าจะเป็นพวกประเภทสายเบอร์ 10 หรือเบอร์ 8 มาเล่นอยู่ข้างหลังกองหน้านะครับก็จะ2แบบแบบนี้ใหญ่ๆเลยนะครับไม่หนีจากนี้นะฮะ คราวนี้เนี่ย เรามาเรียงลำดับศูนย์หน้าที่เรามีตอนนี้นะครับ เอาศูนย์หน้าก่อน ศูนย์หน้าตอนนี้มี2คนนะครับนั่นคือลาสมุสฮอยลุนโจชัวเซ็กซี่เอา2คนก่อน ถ้าเทียบจากสปอร์ติ้งหรือเทียบจากสิ่งที่ดูเป็นอมรินพยายามจะสร้างเขาต้องการศูนย์หน้าที่มีความปราดเปรียวสามารถเข้าไป tap in ในกรอบได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เล่นในจังหวะ tempo เดียวกัน สิ่งที่สปอร์ติ้งเด่นแล้วก็อโมริมทำมาคือ จังหวะ tempo ความเร็วทั้ง3คนข้างหน้าไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นโปเต้ไม่ว่าจะเป็น ทางตรินเกาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์โยเคเรสนะฮะ3คนนี้จะไปพร้อมๆกันถ้าโจทย์นี้เป็นตัวตั้งแทบจะกาเซิร์กซีออกไปได้เลยว่า เซิร์กซีต้องนั่ง แล้วก็ยังถ้ายังไม่ปรับจากวิธีการเล่นเพราะเขาจะเป็นศูนย์หน้าสไตล์แบบพักพิงบอล จะพลิกจะ turn อะไรพวกนี้มันจะค่อนข้าง จังหวะมันยังไม่ใช่กับเพื่อนนะครับไม่ได้บอกว่าไม่เก่งนะผมยังทีไม่ได้บอกว่าไม่เก่งนะครับก็เป็นพวกเพศลงมาล้วงบอลเล่นกับบอลได้ดีแต่ว่าฟุตบอลของอโมริม ไม่ได้ต้องการศูนย์หน้าลงมาล้วงบอลเล่นเองขนาดนั้นเพราะมีคนออกบอลให้แล้วต้องมีเป้าหนึ่งคนเพื่อที่เป้านั้นจะต้องไปทำลายเกมรับของคู่ต่อสู้ ซึ่งสเปคแบบนี้มันจะเป็นสเปคแบบฮอยลุนมากกว่า แต่ฮอยลุนก็ต้องไปปรับอันนั้นก็ว่าอีกทีนะครับคราวนี้เราเอาตำแหน่งศูนย์หน้าเป็นตัวตั้งก่อนนั่นคืออาราสมุสฮอยลุนเป็นตัวตั้งนะครับ เราเล่น 3-4-3 ก็เท่ากับว่า เราจะสามารถจับปีก2ฝั่งมาลงได้ปีก2ฝั่งในที่นี้หมายความว่าอะไรปีกที่สามารถ เล่นงานใส่คู่ต่อสู้ได้นะครับซึ่งแบบนี้ <coughs> จะไม่ค่อยหนีจากระบบเดิมที่แมนยูเล่น ริมเส้น2ฝั่งก็จะไม่ค่อยหนีจากของเดิมนะครับถ้าเอาแค่ด้านหน้า3คนนะจะไม่หนีจากของเดิมโดยที่ยังไม่ต้องวางเงื่อนไขว่าบรูโน่จะไปอยู่ตรงไหนนะ นั่นคือขวาน่าจะค่อนข้างชัดว่าตอนนี้สเปคเนี้ยคืออามัดเดียโล แล้วเผลอๆเนี่ยอันโตนี่ยังไงเสียเพื่อให้ความชอบธรรมกับอันโตนี่ก็จะยังต้องอยู่ในข่ายที่จะเป็น ริมเส้นในทางเลือกอีกคนหนึ่งต่อจากอามัดเดียโล แต่อามัดจับลงได้ง่ายสุดครับเห็นมติเป็นเอกฉันท์ก็คือทางขวาเป็นอามัดเดียโล และทางซ้าย ต้องเป็นการแย่งชิงกันระหว่างมาคัสแรชฟอร์ดกับอาเลฮันโดรกานาโชครับถ้าเอาฮอยลุนเป็นตัวตั้ง ถ้าต้องการความเร็วความวูบวาบการกระชากการลากการลุย ก็จะเป็นกานาโช แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการเรื่องของลูกประสบการณ์ความเขี้ยวกรำจังหวะการเล่นร่วมซึ่งแรชฟอร์ดมีมากขึ้นแล้ว การออกบอลต่างๆของแรชฟอร์ดมีมากขึ้นแล้ว ในช่วงปลายๆของเทนฮากต่อเนื่องโดยเฉพาะแล้วมันชัดมากในยุคของรุดซึ่งแรชฟอร์ดก็ทำได้เพียงว่าเขาไปทำฝั่งขวาเนาะนะครับ แรชฟอร์ดก็จะทำได้ดีในอีกแบบนึงที่กานาโชยังทำไม่ได้แต่ก็ผมไม่ได้บอกว่ากานาโชจะทำไม่ได้เลยก็ไม่เชิงนะเราอย่าไปตัดกานาโชโอ้ยไอเด็กนี่ไม่ได้ก็คงจะไม่ใช่ซะทีเดียวนักนะครับโอกาสเป็นของทุกคนนะครับดังนั้นกานาโชก็ต้องปรับถ้าอโมริมให้เล่นแบบที่อโมริมต้องการกานาโชก็ต้องปรับ ถ้าปรับได้มีศูนย์หน้าคอย tap อยู่ข้างในมีศูนย์หน้าคอยฉีก ให้ด้านใน เราจึงจะเห็นว่าถ้ามองแบบนี้คือเป็นฮอยลุนขวาเป็นอามัดแล้วก็ซ้ายเป็นกานาโชหรือแรชฟอร์ด จะ เรียกว่าจะเริ่มต้นการเล่นด้วยไม่น่าจะผิดจากนี้นะครับ แล้วจะไปเปลี่ยนระหว่างเกมก็ค่อยว่ากันเพราะระบบของอโมริมจะต้องเป็นคนที่เล่นตัดในเข้ามาเพื่อมาเล่นร่วมกัน3คนเพื่อมาเล่นร่วมกัน3คน นี่คือแบบแรก แบบที่2เราไม่วางใครว่าเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยนะครับ แล้วเรามองว่าเอา character มาใส่ การ วิ่งทะลุลายของมาคัสแรชฟอร์ดจริงๆไอ้ลูกลักษณะแบบนี้แรชฟอร์ดก็เผลอๆอาจจะทำได้ดีกว่าฮอยลุนในบางมิตินะครับ กับการเล่นศูนย์หน้าตัวเป้าผมกำลังจะบอกว่าอีก choice หนึ่งคือ แรชฟอร์ดสามารถเล่นศูนย์หน้าตัวเป้าในยุคของอโมริมได้อาจจะใช้คำว่าอาจจะก็แล้วกันนะครับ แรชฟอร์ดอาจจะไม่ต้องไปพิงกับกองหลังอาจจะต้องไม่จำเป็นต้องไปพักกับกองหลังเพราะคนที่จะมาเป็นคนสร้างสรรค์เกมมันคือริมเส้นสองฝั่ง เพราะการเล่น 3-4-3 เนี่ย ตำแหน่งเบอร์ 10 มันจะไม่มีเส้นทีเดียวนักนะครับ ดังนั้นคนที่จะมาสร้างเกม สำคัญมากคือคนเล่นเกาะริมเส้นสองฝั่งทั้งอามัดเดียโลแล้วก็ตัวของทั้งริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็ริมเส้นฝั่งซ้าย ถ้าแรชฟอร์ดเป็นตัวตั้งเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า อามัดยังอยู่ขวาเหมือนเดิม กานาโชอยู่ซ้ายแบบนี้ ถูกใจไหมฮะ ผมว่าก็ไม่เลวนะก็ต้องบอกว่าเป็นเกมรุกมหาโหดแบบหนึ่งเหมือนกันถ้าแรชฟอร์ดทำได้เหมือนที่เยอร์เกรสเขาทำ ทะลุทะลวงทำลายเกมรับคู่ต่อสู้ ใช้ความเร็วในการฉีกหนี ถ้าทำได้ผมก็ว่าก็น่าตามนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้บนเงื่อนไขที่ว่าเรายังไม่ได้มองว่า เอาแล้วถ้าเล่นแบบนี้บรูโน่จะไปอยู่ตรงไหน เพราะว่าถ้าเล่น 3-4-3 แล้วใช้ปีก2ฝั่งแบบนี้จริงๆอันนี้ต้องพูดตรงๆว่าบรูโน่จะไม่มีที่ลง จะไม่มีที่ลงยกเว้นว่าอาโมริมจะเลือกที่จะตัดกลางในตำแหน่งเบอร์ 6 ออกไป1คนที่เขาเคยเล่นคือกาเซมิโร่กับอูกาเต้ เขาจะต้องตัด1คนเพื่อเปิดทางให้กับบรูโน่ <laughs> ลำบากใจไหมนะครับคิดหนักเหมือนกันนะกับการปรับเปลี่ยนทีมใหม่ เพราะไอ้สูตรที่เราเคยเห็นลุดใช้กาเซมิโร่เล่นกับอูกาเต้มัน work ก็จริง แต่ถ้ามาเล่น 3-4-3 จะ บอลแบบบรูโน่จะหายไป หรือแม้กระทั่งว่าบอลแบบเอริกเซนที่เคยมีก็จะหายไป แต่ถ้าจะดึงเอา กาเซมิโร่ออกไอการเล่นกลางแบบรัดกุมที่มันเคยแน่นๆเคยเต็มๆเนี่ย มันก็จะหายไปด้วยแต่ผมไม่ได้ตัดว่าบรูโน่จะเล่นแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะบรูโน่ก็เล่นในลักษณะพึ่งงานแบบนี้ได้เราไม่ต้องสงสัยเรื่องการวิ่งไล่ล่าวิ่งการ วิ่งไล่ตัดไล่เบรกคู่ต่อสู้ซึ่งบรูโน่ก็ทำได้ดีวิ่ง press ได้ดีแล้วก็ cover พื้นที่ได้ดี เพียงแต่บทบาทของบรูโน่ในยุคของอโมริมอาจจะเปลี่ยนไปฟุตบอลจะไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาเขาจะไม่ใช่คนเล่น เบอร์ 10ตลอดเวลาอีกแล้ว เขาจะเป็นบทบาทที่อาจจะต้องถอยลงมาต่ำมากขึ้นเพื่อให้กลางมันเต็มมากขึ้นอันนี้เดี๋ยวต้องตามนะครับเพราะ นี่คือระบบใหม่ทั้งหมด แล้วก็ไปว่ากันว่าวิงแบ็กเขาจะหย่อนใครลงมาอันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่แต่ก็ อันเนี้ยคิดแบบตามหน้ากระดาษคิดแบบตามมโนไปเองนะครับถ้า เรื่องของความมั่นอกมั่นใจอะไรต่างๆนานามาแล้วเนี่ยถ้าโมริมสามารถทำให้ทีมมันกระชับได้มากขึ้น ถือว่า 3-4-3 ในยุคของอโมริมจะค่อนข้างยืดหยุ่นกับการยืนได้หลายแบบแล้วก็โจมตีคู่ต่อสู้ได้หลายทางเอื้อให้สามารถ เปลี่ยนแปลงทีมในสถานการณ์ต่างๆได้ค่อนข้างเยอะ 3-4-3 3-4-2-1 อะไรก็แล้วแต่ และที่สำคัญคือแบ็กซ้ายกำลังจะกลับมา จะยืนอย่างไรดาโลจะต้องกลายกระเด็นไปกลายเป็นตัวสำรองหรือไม่มาซาอุยเล่นวิงแบ็กฝั่งขวาฝั่งซ้ายลุคชอกลับมามาเลเซียกลับมาอันนั้นยังไม่ได้พูดถึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์ใกล้ๆเกมกับอิปสวิชจริงๆแล้วผมว่าภาพแรกที่จะพูดได้ดีที่สุดก็คือว่าอาโมริมนั้นส่งใครออกสตาร์ทในเกมกับอิปสวิชนั่นแหละถึงจะมาคุยกันได้ว่าอ๋ออาโมริมคิดแบบนี้อาโมริมต้องการแบบนี้ต้องการอะไรบ้างราวๆนี้ครับทุกท่านครับนะฮะอ่ะนั่นคือเรื่องของระบบแล้วก็วิธีการที่ผมหยิบมาแชร์ทุกท่านนะครับ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่ผมเกริ่นไว้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของไทม์ไลน์นะครับของอโมริม เมื่อวานนี้นะครับหรือว่าตื่นมาเช้าวันนี้หลายคนน่าจะเห็นภาพของอโมริมเขาไปทัวร์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนาะนะครับเขาไป stadium tour ที่เดียวกับแล้วก็ pattern เดียวกับที่ผมไป stadium tour กับทริปของฟลุกแฟมที่ไป stadium tour กันก็ pattern นั้นแหละนะครับ ดังนั้นในภาพทัวร์สโมสรเราจะเห็น นักท่องเที่ยวเห็นแฟนแมนยูนะครับไปทัวร์ museum นะครับไปทัวร์ห้องแต่งตัวต่างๆ และเราจะเห็นอโมริมเดินจับมือกับทุกคนเลยตอนที่มีนักท่องเที่ยวไป ทัวร์ในห้องแต่งตัวนะครับได้จับมือได้ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะครับก็อโมริมก็ไปทัวร์เป็นวันแรกนะครับก็เป็นภาพแบบฟินๆกันไปเนาะนะครับ แต่ผมจะอัปเดตเรื่องของอโมริมนั่นก็คือว่าไทม์ไลน์ในการคุมซ้อมวันแรกของอโมริมก็มีออกมาแล้วจากการคาดการณ์ของสื่ออ้างอิงจากเบนจาคอบส์ครับทุกคนครับ เบนจาคอบก็บอกว่าอโมริมเนี่ยมีกำหนดที่จะคุมแมนยูเนี่ยลงซ้อมครั้งแรกคือวันจันทร์หน้าวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์หน้านะครับ เขาจะลงฝึกซ้อมครั้งแรกกับทีมเนี่ยเมื่อเอกสารวีซ่าทุกอย่างรวมทั้ง Work Permit เนี่ยเสร็จสมบูรณ์นะครับซึ่งแมนยูเองนะครับก็จะเตรียมที่จะประกาศรายชื่อของเหล่าบรรดาสตาฟโค้ชชุดใหม่อย่างเป็นทางการเมื่อทุกคนได้รับใบอนุญาตในการทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางสโมสรก็ยังไม่ได้เร่งได้รีบยังไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมายเนื่องจากว่าเป็นช่วงของการพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติช่วงฟีฟ่าเดย์นั่นเองนะฮะ ทิ้งท้ายส่งท้ายครับความเห็นของเนมันยาวิดิชนะครับที่พูดถึงรูเบนอโมริมหยิบมาฝากซะหน่อย วิดิชเขาบอกว่าเวลาเนี่ยมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักกับอโมริมมากเท่าไหร่แต่เห็นได้ชัดว่าอโมริมนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากกับสปอร์ติ้งเขาดูเป็นคนที่คิดบวกมากเลยนะครับแล้วก็อโมริมก็มีความกระหายอยากในการที่อยากจะชนะด้วยนะครับอโมริมเล่นฟุตบอลในระดับสูงเป็นผู้เล่นที่มีดีแล้วก็มีภูมิหลัง background ดีนะครับสำหรับวิดิชเขาบอกว่าสิ่งที่ผู้จัดการทีมแล้วก็โค้ชต้องการในเกมยุคใหม่นั่นคือการคัดเลือกเอาผู้เล่นที่ดีที่สุดแล้วก็มีความสามารถในการจัดการผู้เล่นสื่อและแม้แต่ผู้คนในสโมสรซึ่ง วิดิชก็บอกว่าหวังว่าอโมริมนั้นจะเป็นคนที่ใช่คนที่เหมาะกับสโมสรนั่นเองนะฮะทุกท่านครับมองอย่างไรบ้างครับเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับว่า เรื่องของอโมริมที่ผมหยิบมาแชร์นั้นเป็นอย่างไรนะฮะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ